มาดูอีกหนึ่งงูดีกว่างูตัวนี้บอกเลยว่ามีพิษนะคะหนุ่มสวนยางไปพบกับงูเห่าเป็นงูเห่าสีทองก็เลยคิดว่าเฮ้ยพอมันเป็นงูสีแปลกๆเนี่ยจับใส่กระสอบกลับมาเลี้ยงที่บ้านเลยแต่ปรากฏว่ามันอันตรายมากเพราะว่าเจ้างูเห่าตัวเนี้ยมันเป็นงูเห่าสุมาตราที่มีพิษร้ายแรงมาก เอา
เฮ้ยทำเล่น
ฝากเตือนเลยนะ
ทำเล่น ทำเล่น
ทำเล่นไปคือเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ลงใน Facebook คุณพงษ์สิทธินัยเป็นภาพงูเห่าตัวเคืองตัวนี้ค่ะ
ว้าย
แต่ลำตัวมันเป็นสีทองอร่ามสวยงามยาวประมาณหนึ่งเมตร
อะ
จะว่าสวยงามก็สวยอะนะ
แล้วแต่คนชอบ
คือคุณคะเขาบอกว่ามีผู้คนสนใจติดต่อขอดูขอชมเยอะมากอ่ะผู้สื่อข่าวก็ติดต่อไปที่เจ้าของ
เฮ้ย เออ
Facebook ก็คือคุณสิทธินัยสร้อยสุวรรณนะคะอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าเจ็ดหมู่สี่ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
ครับ
คุณสิทธินัยก็เล่าผ่านทางโทรศัพท์บอกว่าจับงูตัวนี้มาจริงแต่ว่าตอนนี้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วนะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมาทราบทีหลังว่าเป็นงูเห่าสุมาตราที่มีพิษร้ายแรงคุณ
โอ๊ย
จับงูตัวนี้ได้ช่วงวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นนะเขาอยู่ในสวนยางหลังบ้านแล้วก็เห็นว่างูตัวนี้แปลก
อา อุ๊ย
เพราะว่ามันมีสีทองสะดุดตาออกมา
โอ
เดิน้ เข้าไปดูแล้วมันเนี่ยมันยกคอขู่ฟ่อฟ่อแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ยคุณลักษณะคล้ายๆงูเห่าเลยแต่เนื่องจากว่าความสวยงามและรู้เท่าไม่ถึงการนะคะเขาก็เลยจับเพราะว่าคิดว่าอยากจะเอามาเลี้ยง
<laughs> เออ
อา
เออ
คือตัวเขาอะต้องบอกว่าตัวเขาเป็นคนไม่ได้กลัวงูแล้วรู้วิธีการจับงูเนาะ
ค่ะ
เออ
เขาก็เลยอะจับใส่กระสอบกลับมาบ้านดีไหมกลับมาเสร็จโพสต์ลงใน
เออ
Facebook โอ้โห ชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยนะเขาก็ติดต่อมาขอดูคืออยากเห็นความสวยงามของงูเห่าจริงๆนะแต่บางคนก็อยากจะดูเรื่องของโชคลาภด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
เออ
แต่ก็มีหลายรายเหมือนกันที่เขาแจ้งเตือนมาว่างูตัวนี้พิษมันร้ายแรงมากๆเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณเห็นงูที่ลักษณะสีทองแบบนี้นี่ไม่ใช่งูเห่าธรรมดานี่คืองูเห่าสุมาตราเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงและสามารถพ่นพิษได้
เนี่ยไง
คือบางตัวสีทองแบบนี้จริงๆ
เออ
ค่ะ
บางตัวอาจจะมีสีดำด้วย
อา
คือมันแตกต่างจากงูเห่าทั่วๆไปให้สังเกตอย่างนี้ว่ามันจะไม่มีดอกจันที่แม่เบี้ย
เออ ใช่เราก็จะเลยไม่
เออ
ใช่ไหม
คิดว่า
อา
นี่นี่นี่
เป็นงูเห่า
นี่ๆ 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 ๆ
อันนี้งูเห่าทั่วไปด้าน
อ๋อ
เออ
ขวาเนี่ยจะมีดอกจันตรงตัวแม่เบี้ยเวลามันแผ่ออกมาจะเห็นลายเอาง่ายๆจะกลมๆอ่ะ
อาๆ ตรงนี้ใช่ไหม?
ค่ะ
เออ
แต่ถ้าเป็นงูเห่าสุมาตรามันจะแผ่แม่เบี้ยเหมือนกันแต่ไม่มีลวดลายบางตัวสีดำก็มีและตัว
เออ
โอ้โฮ
สีทองอลามแบบนี้ก็มีจะพบได้มากในภาคใต้ของไทย
แล้วคุณบอกมาว่า มันสามารถพ่นพิษได้
พ่นพิษได้เหมือน
นี่
โอ้ไอ้
งูเห่าเลย
อา
ไอ้ตรงนี้น่ากลัว
แต่พิษมันร้ายแรงมากๆเลยนะคะ
ใช่
โอ้โฮ
คือเขาก็ไม่แนะนำว่าให้นำมาเลี้ยงหรืออะไรเพราะว่า
อา ดู ๆ ๆ
เออ
คุณ
ๆ มันไม่ได้ดูเป็นมิตรเลยนะ
เอาง่ายๆนะเราก็ฟังเพลงมาชาวนากับงูเห่านะ
มันดู ดูมันพร้อมแล้วอะ เออ
คนเลี้ยงงูเห่าอะไรถือดึดถือถือคุณจะให้ร้องเพลงทำไมคืองูอ่ะมีพิษสัตว์ที่เขามีพิษมันก็มีพิษมันก็คือสัตว์วันยังค่ำเพราะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเจองูเห่าหรืออะไรงูที่มีพิษสัตว์มีพิษร้ายแรง
อืม
อย่าเอากลับมาเลี้ยงต่อให้มันจะมีสีสวยมีรูปลักษณ์ที่มันแบบแปลกตาอะไรก็แล้วแต่
ติดต่อเจ้าหน้าที่เลยดีกว่า
ดีกว่าดี
เออใช่ไหม
เขาจะได้รู้วิธี
กว่า
ใช่ไหม
การในการจัดการกับมัน
เออเขาอาจจะได้มาแบบรีดเซรุ่มมันออกไปใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
เออ
คะแล้วก็ป้องกันเออ
รีดพิษมันออกไป
ค่ะ
การเกิดอันตรายเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในสวนยางเอาไปปล่อยอ้าวเดี๋ยวกลับมาที่เดิมอีกทำไงล่ะ
เออ
เออ
เพราะว่างูเห่าสุมาตราเนี่ยก็จะพบได้ทางภาคใต้ทางบ้านเราทางมาเลเซียทางอินโดนีเซียแบบเนี้ยอืม
ค่ะ อืมโอ้โฮ เรื่องนี้นี่ออกข่าวกันเยอะนะคะ
ขนลุก
นัก
ใช่
ใช่ๆ ๆ
วิชาการก็เตือนเหมือนกันแหละว่า
ใช่ ค่ะ
ระมัดระวังอย่า อย่ารีบเข้าใกล้เลยดีกว่า
แล้วมันพ่นพิษแบบระยะอย่างเงี้ยคุณนึกออกไหมถ้าคุณจับก็จะไปจับแล้วมัน
พ่นพิษ
เออ โดนเข้าตาก็ อื้อฮืออืม
ตาบอดนะคะ
น่ากลัว
ปิดอะปิดอะปิด อือ
มัวมันจะไม่ปะปิดอะค่ะคุณ
มันจะพุ่งใส่คุณเลยนี่แหละค่ะ
มันจะปูด